แข้งเวียดนามเล่าเป็นฉากๆ โวด่ากราด สุภโชคไร้สปิริต อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่ายังดราม่าไม่เลิกสำหรับควันหลงหลังเกมนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เลกที่สอง ที่ทีมชาติไทยแพ้เวียดนาม สองประตูต่อสาม โดยเกมนี้เกิดเหตุการณ์ที่นำไปสู่ดราม่าข้ามประเทศ เมื่อจังหวะปัญหาประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งของไทยในเกมนี้ที่สุภโชคสารชาติยิงเข้าไปกลายเป็นที่ถกเถียง หลังจากที่ผู้เล่นฝั่งเวียดนามเตะทิ้งเพราะมีผู้เล่นของพวกเขาบาดเจ็บ แต่พอไทยได้ทุ่มกลับทุ่มและเล่นต่อไม่เตะทิ้งให้ ซึ่งทำให้ฝั่งผู้เล่นของทัพดาวทองไม่พอใจ ซึ่งในจังหวะนั้นโดดุยมานแนวรับทีมชาติเวียดนามได้เข้าไปพูดอะไรบางอย่างกับสุภโชค พร้อมกับโต้เถียงกับดาวยิงทีมชาติไทย โดยหลังจากที่เวียดนามคว้าแชมป์อาเซียนกลับบ้าน นอกจากโดดุยมานจะโพสต์ภาพนอนกอดถ้วยแชมป์แล้ว เจ้าตัวยังไปออกรายการทีวีในบ้านเกิด พร้อมเล่าถึงจังหวะโต้เถียงกับสุภโชคสารชาติเป็นฉากๆ หลังจากที่เจ้าเช็คยิงประตูดราม่าช่วยไทยขึ้นนำสองต่อหนึ่งว่า ผมชี้หน้าสุภโชคและบอกว่าคุณเล่นในญี่ปุ่น แต่คุณเล่นแบบไม่มีน้ำใจนักกีฬา ผมผิดหวังในตัวคุณมาก สุภโชคพูดกับผมว่าเขาไม่รู้ว่าทีมของเราเจ็บจริงหรือแกล้งเจ็บผมจึงตอบไปว่าถ้าแกล้งเจ็บแล้วทำไมแพทย์ต้องลงมาในสนามด้วยล่ะ หลังจากยิงประตูนั้นสุภโชคเริ่มแสดงถึงความละอายใจ เขาส่ายหัวผิดหวังกับตัวเอง อย่างไรก็ตามไม่มีใครยืนยันได้ว่าสิ่งที่โดดุยมานพูดออกมาเป็นเรื่องจริง เพราะมีแค่ตัวเขากับสุภโชคที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมอยากชี้แจงประเด็นที่ผมยิงประตูว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะไม่แฟร์เพลย์ โมเมนตัมในตอนนั้นทีมชาติไทยกำลังบุกอย่างหนักเพื่อต้องการประตูตีเสมอและมีจังหวะก่อนหน้าผมโดนตัดฟาวล์กลางสนามและเวียดนามควรได้ใบเหลือง หลังบอลออกผมก็เข้าไปแย้งกรรมการเรื่องตัดฟาวล์และขอให้ดู วี เอ อาร์ ด้วย โมเมนตัมตอนนั้นเรากำลังกดดันเวียดนามเลยไม่ได้โฟกัสว่าใครเป็นคนเตะบอลออก และไม่ได้สนใจเพราะมัวแต่ไปคุยกับกรรมการด้วยความโมโห พอรู้สึกอีกทีบอลก็มาถึงตัวเอง และด้วยสัญชาตญาณและโมเมนต์เสียงในสนามตอนนั้นทำให้ตัดสินใจยิงในเสี้ยววินาทีเพราะคิดว่าทีมกำลังเล่นเกมบุกต่อเนื่อง รู้สึกตัวอีกที ผู้เล่นเวียดนามก็เข้ามาประท้วง ผมเองก็งงว่าทำอะไรผิดและได้อธิบายกับผู้เล่นเวียดนาม ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ผมไม่เคยมีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใด เพียงแต่ทำไปโดยจังหวะเกมในตอนนั้น และอยากชี้แจงให้เข้าใจ ยินดีกับแชมป์และเจอกันใหม่ ด้านธีรเทพวิโนไทยอดีตกองหน้าทีมชาติไทยได้เคลื่อนไหวในโซเชียลเช่นกันโดยแม้จะไม่ได้ระบุเจาะจงถึงจังหวะดังกล่าว แต่โพสต์ลอยๆบอกว่า อย่าถามหาสปิริตจากใครเลยถ้าคุณยังไม่มีให้คนอื่น ซึ่งทำให้มีคนเข้าไปกดถูกใจเกือบ เจ็ดพัน ไลค์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางเกือบ สามร้อย คอมเมนต์และแชร์อีกมากกว่า ห้าร้อย ครั้ง โดยส่วนใหญ่เป็นไปในทางทิศเดียวกันว่านอนดีนักก็ยิงยัดมันซะเลย อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ